เจียจานเบรกนะถ้ารุ่นใหม่ก็ จะไม่มีประชิดล้อนะครับจะเป็น จับที่ลูกปืนนะ เหมือนจะประชิดล้อนะแต่ไม่ไม่ประชิดล้อประชิดล้อคือว่า จะต้องเอาคอมานะ ต้องเอา คาลิปเปอร์ออกนะจับคอมา เอาใบมีดกลึงนะไปจับคอม้าอันนี้เที่ยงแต่ ส่วนมากเขาจะรุ่นใหม่จะจับลูกปืนนะครับ มันเป็นชุดจับลูกปืนจะไม่มาจับคอม้าอีกแล้วก็ความเที่ยงก็จะไม่ได้ ถ้าเบรกใครไม่เคยจะนิ่งเลยนะครับก็ลองลองอย่างนี้นะโอเคก็อยู่ที่ช่างนะครับก็ เบรกนี้มันต้องค่อยๆเลียนะครับก็คือมันจะ ไม่กินจานนะครับมันจะเท่ากับระดับที่ต่ำสุดนะครับ แต่ก็แล้วแต่ช่างเนี่ยบางคนก็ อย่างว่านะบางคนก็ เขาไม่ได้มาจากงานกลึงเขาก็จะไม่รู้ว่า จะต้องเลียตรงไหนก่อนนะ ก็อันนี้นะเราจะดูได้ไงนะครับว่า เวลาเราเจียใช่ไหมครับเจียตรงไหนตรงไหนโดนตรงไหนลึกไม่โดนก็หมายความว่ายังไงนะครับ ไอ้ที่โดนนะครับ อันนี้ครับเจียอันนี้เจียมานะครับไม่โดนเลยนะครับจะโดนตรงนี้ครับคือตรงนี้สูงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้สูง ไอ้ที่สูงนี่คือผ้าเบรกจับแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้เราสังเกตดูก็ ผ้าเบรกจับแต่ข้างหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงนี้ครับตรงนี้มันจะเตี้ยเลยนะ แล้วข้างหลังนี้จะสูง ข้างหลังที่ไม่จับนะครับ ข้างหลังที่ไม่กินนะครับ มันก็จะสูง แต่ส่วนที่โดนก่อนนะครับโดนก่อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ก็คือมันเตี้ยเลยก็แสดงว่า จับแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเจียปุ๊บโดนแค่ตรงนี้นะครับก็แสดงว่า อันนี้โดนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือว่า จานเบรกเราจับผ้าเบรกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ไม่ถึงนะ แต่ในกรณีอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง อีกด้านนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือว่า เราเจียมาก็โดนแค่ตรงนี้ครับ โดนตรงนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ตรงนี้ไม่โดนนะ ก็คือกินจัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือโดน โดนตรงนี้ ตรงนี้สูงนะโดนช่วงนี้ก่อน แต่ปลายที่ลึกนี่ไม่กินก็ลึกเข้าไปเองครับ ก็หมายความว่าโดนตรงนี้ก่อนก็คือ ผ้าเบรกกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ้าเบรก ผ้าเบรก เสียดสี เบรก กินจานแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพนะ แต่ข้างในก็ต่างหากนะข้างในนี่แค่ครึ่งเดียวนะ ข้างในกินนี้แค่ครึ่งเดียวนะข้างในนี้ เมื่อกี้กินอย่างละครึ่งนะห้าสิบห้าสิบ อันนี้ก็เอาเจียปุ๊บโดนนี่นะครับโดนตรงนี้โดนตรงนี้ครับแต่ตรงนี้ไม่โดนนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โดน ก็หมายความว่าผ้าเบรก เรากินจานแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงในนี่ครับ ก็ แปดสิบ แปดสิบ ยี่สิบ นี่ก็ยังยังยังสั่นเลยนะครับยังยังสั่นนิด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 นะแทบจะไม่รู้สึกแต่ก็รู้นะนิดนิดครับ แต่ถ้าข้างนี้นะครับ ข้างนี้นะครับ เจียปุ๊บ โดนแค่ตรงนี้นะครับโดนตรงนี้ก่อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างนี้ก็หนักเลยนะครับก็คือ ข้างนี้ก็อาจจะสั่นกว่านะเพราะว่า จับจับน้อยมากนะ จับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ข้างโน้นข้างโน้นจับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างนี้จับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แย่นะ ปกติส่วนมากก็เคยเจอ ห้าสิบ ห้าสิบ แปดสิบ นะครับ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่เคยเจอนะ น่าจะเป็นกรณีที่แบบว่าผิดพลาดทางเทคนิคนะครับบางคนเขาก็ไม่รู้นะครับ ไปถึงตรงกลางเขาดันไปปรับใบมีดนะครับก็อาจจะมีส่วนนะครับเพราะว่าไม่เคยเจอเลยนะครับเงี้ย ไอ้ผ้าเบรก กินจานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่เคยเจอนะเจอแต่ครึ่งๆนะครับเจอ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ อันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เจียมาไม่รู้กี่ปีเพิ่งเคยเจอเนี่ย น่าจะเป็นสาเหตุการเจียไปแล้วไปปรับใบมีดนะครับหรืออาจจะไปโดนอะไรนะครับ มันก็เลยเพี้ยนไปเลยนะครับเพี้ยนไป ก็กินแค่สามสิบนะครับไอ้เจ็ดสิบนี่ไม่โดนน่าจะน่าจะ เจียไปสามสิบแล้วอาจจะไปโดนนะครับมือมือไม้หรือว่าอาจจะ ขยับรถอะไรเนี้ยมันอาจจะพลาดไปนะครับ เพราะไม่เคยเจอนะครับส่วนมากเจอห้าสิบ ห้าสิบนะห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แค่นี้กิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเจอ ก็ของพวกนี้มันใจเย็นนะครับจะ ไอเจียประชิด ใบมีดจับคอมานะครับก็ ข้างเป็นชั่วโมงนะถ้าคดๆบางทีก็สองชั่วโมงไม่เสร็จนะครับเพราะมันคดมากค่อยๆเลียนะครับถ้ากินลึกก็ไม่หายกินลึกยิ่งสั่นเสียเวลาหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ ข้างนี้ก็ มัน ไม่คดเยอะนะครับก็ไวถ้าคดเยอะก็จะใช้เวลานานนะครับ ล้อละชั่วโมงสี่ล้อก็เป็นวันนะครับแต่ว่า ข้อดีก็คือว่ามัน ตรงไหนต่ำสุดมันก็อยู่แค่นั้นนะเราเปลี่ยนผ้าเบรกเราสามารถเจียได้ทุกครั้งนะเพราะว่า มันที่ไหนต่ำสุดมันก็เจียเจียแค่เลียแค่นี้นั้นนะแต่ถ้าอันนี้มันร้อยรอบนะแต่ถ้าเครื่องใหม่ๆกำลังมันสูงครับ บางทีสามร้อยรอบปาดฟึบลึกนะครับบางทีรถเก๋งครั้งเดียวเปลี่ยนจานรถเก๋ง รุ่นใหม่บางทีก็บางครับเขาเขาไม่ให้ไม่ให้เจียนะครับก็คือใช้พร้อมกับผ้าเบรกแล้วก็ทิ้งไปเลย แต่รถกระบะบางทีก็สามรอบสามรอบหมดก็ ทิ้งไปเลยครับแต่ถ้าเจียประชิดเข้ามานี้ เราสามารถเจียได้ทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้าเบรกมันจะเท่าเดิมนะแต่ก็ยังว่าอยู่ที่ช่างเลยนะครับ ตรงไหนต่ำสุดก็เลียเลียเท่าเท่ากันนะครับ เนี่ยครับ ก็มีข้อดีข้อเสียนะช้านะครับช้าแต่ชัวร์แล้วก็ไม่กินจานนะนิ่งแน่นอนนะไม่มีกระดิกเลยนะ มาร้อยยี่สิบเบรกจึ๊กไม่มีไม่มีแป้นเบรกไม่มีสั่นเลยนะ